สงสัยเหมือนผมกันใช่ไหมครับทำไมเวลาเราเปิด Instagram ขึ้นมาเนี่ยครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะต้องเจอกับเหล่าเซเลบริตี้ดาราไฮโซเมืองไทย ไปอยู่บนเขาหิมะใส่ชุดสกีสวยๆ แพงๆ ถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ทั้งที่บ้านเราเนี่ยประเทศไทยเป็นเมืองร้อน วันนี้ครับเราจะมาใส่ใจเรื่องนี้กัน เพราะนี่อาจเป็นบันไดขั้นแรกสู่การเป็นไฮโซคนต่อไปของพวกเราอย่างผมและคุณก็ได้ครับ ผมลองไปทำการบ้านมาแล้วครับ การไปเล่นสกีเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะครับ มันไม่ใช่แค่การออกกำลังกายหรือการกีฬานะครับ แต่มันคือการประกาศสถานะทางสังคมหรือ social status อย่างหนึ่งเลยแหละครับ ลองคิดแบบนี้ดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายไม่ใช่เล่นๆนะครับ ทั้งค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พักสุดหรู ค่าอุปกรณ์ ค่าบัตรขึ้นลิฟต์ และไหนจะชุดสกีแบรนด์เนมอีกครับ ทุกอย่างคือการบ่งบอกว่าฉันมีระดับนะ ฉันมีกำลังจ่าย และที่สำคัญก็คือ ฉันมีเวลาว่างมากพอที่จะพักผ่อนแบบนี้ได้ และในโลกของโซเชียลมีเดียเนี่ย ภาพถ่ายสวยๆบนลานสกีเนี่ยมันคือ social currency หรือสกุลเงินทางสังคม ยิ่งโพสต์ยิ่งได้ไลค์ยิ่งสร้างภาพลักษณ์ของความสำเร็จความหรูหรา มันคือการลงทุนในภาพลักษณ์ มันคือการสร้าง connection เพื่อเข้าสังคมที่จะนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจอื่นๆได้อีกมหาศาล เพราะคนที่คุณจะเจอในรีสอร์ทระดับท็อปๆเนี่ยพี่ก้องอยากบอกแบบนี้เลยครับว่าไม่ใช่เล่นๆแน่นอนครับ และถ้าอยากจะเข้าสู่วงการนี้เราต้องไปที่ไหน วันนี้พี่ก้อง list มาให้แล้วครับ ระดับ top ของโลกที่เซเลบริตี้ไทยนิยมไปกันครับ อันดับแรกต้องที่นี่เลยครับ Courchevel 1850 ที่ฝรั่งเศสครับ ที่นี่คือสุดยอดของความ Exclusive ครับ เป็นเหมือน slope สกีของมหาเศรษฐีทั่วโลก ครอบครัวเซเลบไทยดังๆ อย่างคุณชมพู่อารยา กับคุณน็อตวิสรุตก็พาลูกไปที่นี่บ่อยๆ หรือการที่คุณไปเช็คอินที่นี่ได้ มันคือการบอกว่าคุณคือตัวจริงในวงการไฮโซครับ ต่อมาคือ ValThorens ต้องบอกครับที่นี่เป็นสถานที่ที่ได้รางวัลสกีรีสอร์ทที่ดีที่สุดในโลกในปี 2025 และสำคัญคือเป็นสกีรีสอร์ทที่มีความสูงที่สุดในยุโรปอยู่ที่ 2,300 เมตรครับ การันตีว่ามีหิมะดีๆให้เล่นอย่างแน่นอนตลอดฤดู และใครที่ชอบความหรูหราต้อง Val d'Isère ครับ ที่นี่หรูหราไม่แพ้กันติดอันดับ 2 ของโลกครับ เรื่องของราคาที่พักพรีเมียม มีลานสกีเชื่อมต่อกับทิกเนสลานสกีรีสอร์ทเพื่อนบ้านที่ทำให้มีความยาวกว่า 300 กิโลเมตรครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มันคือ 300 กิโลเมตร เหมือนเรานั่งรถจากกรุงเทพไปเขาใหญ่ มันทั้งใหญ่และยาวมากๆ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความท้าทายและหรูหราไปพร้อมๆกันครับ และถ้าอยากได้ความคลาสสิกต้องไปที่ชามอนิกครับ เพราะที่นี่คือจุดกำเนิดของโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งแรก การไปที่นี่มันบอกว่าคุณไม่ใช่แค่รวยครับ แต่คุณมีรสนิยมและเข้าใจในประวัติศาสตร์อีกด้วยครับ และถ้าคุณอยากได้ feel ญี่ปุ่นต้องไปที่ Niseko ครับ อยู่ที่เกาะฮอกไกโด ที่นี่ดังแบบระดับโลก เพราะมันเป็น ski zone ที่เชื่อมหลายรีสอร์ทบนภูเขาเดียว ภายใต้ Niseko Unit ที่ทำให้คุณเล่นได้ทั้งกว้างและยาว และจุดเด่นก็คือหิมะครับ หรือเรียกว่า Japan Powder ลมหนาวพาความชื้นจากทะเลญี่ปุ่น มาสร้างหิมะที่ขึ้นชื่อว่าทั้งแห้งเบา จนคนเปรียบเปรยว่าเหมือนเล่นอยู่บนก้อนเมฆครับ อีกที่ที่คนไม่พลุกพล่านเท่าเมือง top ๆต้องไปที่นี่ครับที่โลโลครับอยู่ในเมืองอากากิกาวะจุดขายคือมันเป็นรีสอร์ทที่ทำให้คนมาเล่นบนภูเขาคู่คืออาซาริและนากามิเนะ character ของที่นี่เป็นสายครอบครัวครับจะมือใหม่ก็มาได้เพราะเขาวางระบบเป็นโรงเรียนสกีโซนกิจกรรมและโปรแกรมเด็กเอาไว้ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การไปเล่นสกีมันไม่ได้จบแค่ตอนอยู่บนลานสกีนะครับ หัวใจสำคัญคืออีกอย่างที่ขาดไม่ได้คือ วัฒนธรรมที่เรียกว่า après ski มันแปลว่ากิจกรรมหลังจากการเล่นสกีครับ มันคือช่วงเวลาของการสังสรรค์การมา connection ของจริง หลังจากเล่นสกีมาเหนื่อยๆเหล่าไฮโซครับ ก็จะไปรวมตัวกันที่บาร์หรูๆ ร้านอาหารระดับมิชลินสตาร์หรือปาร์ตี้ส่วนตัวในชาเล่ไม้สุดหรู นี่คือเวลาที่คุณจะได้เจอคนในแวดวงเดียวกัน แลกเปลี่ยน connection ทางธุรกิจในบรรยากาศสบายๆ มันคือการเข้าสังคมระดับที่เหนือกว่า และแน่นอนครับ ทุกอย่างต้องดูดี ชุดที่ใส่ไปดินเนอร์มื้อค่ำก็ต้องจัดเต็มไม่แพ้ชุดสกีตอนกลางวันครับเพราะทุก moment คือ content คือการสร้างโปรไฟล์ของคุณในโลกโซเชียล นี่คือเรื่องที่ผมอยากจะพูดอย่างจริงจังครับ เรื่องของแบรนด์และค่าใช้จ่าย มันคือสิ่งที่แบ่งแยกคนกำลังจะรวยจากคนรวยจนถึงระดับไฮโซจริงๆครับ เมื่อคุณไปเล่นสกีชุดสกีไม่ใช่แค่ชุดสกีครับ มันคือการประกาศตัวตน ถ้าคุณใส่มองแคลร์ซึ่งเป็นแบรนด์ที่มาจากอิตาลีราคาชุดสกีอย่างเดียวนะครับตั้งแต่ 30,000 จนถึง 80,000 บาทขึ้นไป มันบ่งบอกว่าคุณรู้ว่าคุณมีค่า และถ้าคุณอยากให้ดูระดับสูงขึ้นมาอีกก็ต้อง Bogner ครับ ซึ่งเป็นแบรนด์เยอรมันที่เป็นที่นิยมของมหาเศรษฐี ชุดสกีเดียวราคาไปได้ถึง 150,000 จนถึง 300,000 บาทครับ นี่คือการลงทุนที่บอกว่าฉันไม่ได้มาเล่นสกี ฉันมาเป็นส่วนหนึ่งของวงการนี้ครับ แล้วเฟนดิกับกุชชี่ล่ะ ทั้ง 2 แบรนด์นี้ก็มีคอลเลคชันสกีที่หรูหรา ราคาเสื้อสกีอย่างเดียวเนี่ย50,000จนถึง 150,000 บาท ยังไม่นับกางเกงหมวกแว่น และอุปกรณ์อื่นๆอีกนะครับ ลองคิดดูเล่นๆนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของการไปเล่นสกีครั้งหนึ่งเนี่ยตั๋วเครื่องบินไปกลับราคาตั้งแต่ 30,000 จนถึง 200,000 บาท ขึ้นอยู่กับว่าคุณไปแบบไหน ที่พักรีสอร์ทระดับท็อปต่อคืนประมาณ 50,000 ถึง 200,000 บาท บางที่ถึง 500,000 บาทต่อคืนครับ ชุดสกี 30,000 จนถึง 300,000 บาท อุปกรณ์ครับ บูทสกี หมวก แว่นก็ประมาณ 50,000 ถึง 200,000 บาท ค่าบัตรลิฟต์ขึ้นต่อวันก็ประมาณ 3,000 จนถึง 10,000 บาท ค่าอาหารและค่าเครื่องดื่มต่อวันก็ 5,000 จนถึง 30,000 บาท บริการส่วนตัวอย่าง ski guide หรือ instructor ต่อวัน 10,000 จนถึง 50,000 บาท พี่ก้องรวมๆกันแล้วนะครับ การไปเล่นสกีครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 7-10 วันก็ต้องเตรียมงบประมาณครับ ประมาณ 500,000 จนถึง 2 ล้านบาทครับ นี่คือการลงทุนที่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ และนี่คือจุดที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการเติบโตครับ เรื่องของการเป็นคนกำลังจะรวยไปจนถึงคนรวย และสุดท้ายคือระดับไฮโซ ตอนแรกครับ คนกำลังจะรวยเขาจะเล่นสกีแบบประหยัดครับ เลือกรีสอร์ทที่ไม่แพงมากนัก ใส่ชุดสกีแบรนด์ท้องถิ่น หรือแม้แต่ซื้อมือสอง ถ่ายรูปเพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่าเขาไปเล่นสกี แต่ยังไม่มีความมั่นใจในสถานะของตัวเอง ต่อมาเมื่อเขาเป็นคนรวย เขาจะเริ่มรู้จักเลือกสกีรีสอร์ทที่ดีขึ้น ใส่แบรนด์ที่รู้จักเหมือนมองแคลร์หรือบ็อกเนอร์ไปเล่นสกีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ต้องบอกคนก็รู้ว่าฉันรวยในแบบที่ดูเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าระดับไฮโซล่ะ นี่คือเรื่องที่ต่างออกไปนะครับ เขาไม่ได้ไปเล่นสกีเพื่อให้คนรู้ว่าเขารวย เขาไปเพราะว่านี่คือสิ่งที่คนในระดับของเขาทำกัน มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เหมือนกับการไปดื่มกาแฟตอนเช้า ระดับไฮโซเนี่ยเขาไม่ได้สกีหลายครั้งต่อปีครับ ไปรีสอร์ทต่างๆ ไม่ใช่แค่ที่เดียวก็อาจจะมีchalet ส่วนตัวในสถานที่ที่โปรดปรานของเขา เขารู้จักเจ้าของรีสอร์ทรู้จักผู้จัดการ รู้จักพนักงานระดับสูง และเขาไม่ต้องจองห้องพักเหมือนคนทั่วไปครับ เพราะเขาเป็น VIP ที่มีการจัดการที่พิเศษ และที่สำคัญครับ ระดับไฮโซเขาไม่ต้องถ่ายรูปเพื่อให้คนรู้ว่าเขาไปเล่นสกีครับ เพราะคนที่เขาอยู่ในวงการเดียวกันเขารู้กันอยู่แล้ว ถ้าเขาจะถ่ายรูปเนี่ยมันเพราะว่าเขาอยากจะแชร์ช่วงเวลาที่ดี ไม่ใช่เพื่อพิสูจน์สถานะของตัวเอง และนี่คือจุดที่ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของการเติบโตครับ เรื่องของการเป็นคนกำลังจะรวย ไปจนถึงคนรวย และสุดท้ายคือระดับไฮโซครับ น้องๆ เห็นไหมครับว่าทำไมการไปเล่นสกีถึงกลายเป็นไลฟ์สไตล์ที่เหล่าเซเลบริตี้และนักธุรกิจระดับท็อปเลือก มันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวพักผ่อนครับ แต่มันคือการลงทุนในตัวเอง การสร้างแบรนด์บุคคลหรือ personal branding และการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ที่เงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้ครับ มันคือการบอกโลกว่าคุณคือส่วนหนึ่งของคลับสุด Exclusive เนี่ยแหละครับ แล้วคุณล่ะครับ พร้อมที่จะเตรียมตัวเป็นไฮโซคนต่อไปแล้วหรือยัง ไม่ต้องรอให้มีเงินเยอะๆก่อนครับ เพราะการเป็นไฮโซเนี่ยไม่ได้เริ่มจากเงินครับ มันเริ่มจากการเลือกหรือที่เราเรียกว่ารสนิยมครับ เลือกที่จะเข้าใจในไลฟ์สไตล์ของคนระดับสูง เลือกที่จะสร้าง connection ที่ถูกต้อง เลือกที่จะลงทุนตัวเองในแบบฉลาด วันนี้ครับเริ่มจากการวางแผนทริปสกีของคุณได้เลยครับ ไม่ต้องไปที่โคเชเวลในครั้งแรกครับ เริ่มจากที่ที่เหมาะสมกับงบประมาณของคุณ แต่เลือกให้ดี ศึกษาให้ดี ไปด้วยความคิดที่ว่านี่คือการลงทุนในตัวเอง ถ่ายรูปแชร์ให้เพื่อนๆรู้ แต่อย่าลืมครับว่าตัวเลือกของการเป็นไฮโซคือการมี connection ไม่ใช่แค่ยอดไลค์บน Instagram ครับ ใครมีแผนไปสกีทริปไหนยังไงบ้าง มาแชร์กับพี่ก้องหน่อยนะครับ